นะครับนะ ใส่เสื้อสีอะไร กางเกงสีอะไรก็ยังไม่รู้ กินข้าวอะไรก็ยังไม่รู้นะครับนะ แม้กระทั่งเขาเจอรองทงรองเท้าแล้ว ไม่ได้กุลีกุจอนะ เนี่ย ไม่ได้สนใจนะ ไม่ได้ใส่ใจนะ นะครับ ว่าจะไป ถ้าเป็นเฮาเจ้าข่อยนี่ ว้าย ครับสิอยู่เอาติ เฮางี้ไปเห็น
คันมีเบาะแสแล้วมันต้องฟ้าวนี่
แล้วคุณจะฝากความหวังไว้กับใคร
ฝากความหวังกับการจุด
เออ ฝากความหวังไว้กับใครนี่
ฝากความหวังกับการ ใช่ นั่น จุดธูปแล้วก็ทำพิธีกรรม มันสิได้คืน
มันบ่ได้แล้ว มันก็แปลกประหลาดกว่าอันเนี่ย <laughs> ว่าจะเป็นการเชิญดวงวิญญาณก็เชิญทางโทรศัพท์เด้อ <laughs> มันก็ยุคใหม่โพดเนาะ <laughs> ลูกแม่ บ่
ค่ะ
อ๋อ ลูกแม่ แม่ดูแลดีค่ะ บ่ <laughs> แม่นบ่พี่อุ้ย โอ้ย ตายแล้ว <laughs> แม้แต่ว่าการฌาปนกิจก็บ่ได้ไปเด้อ แปลกเบิดกวนกูแนวเลยนะครับนะ แปลกทุกสิ่งทุกอย่างเลย ตั้งแต่เริ่มแรกเริ่มต้นเลยแหละนะ แล้วก็ไม่ออกมาพูดกับสื่อกับอะไร การที่ไม่ออกมาพูดความจริง
ทำไมอัน การพิรุธของอันนี้มันทำไมถูกมองข้ามเนาะ
ไม่รู้เลย เอ้า มันมีอะไร
การพิรุธนะมันก็ไม่ได้ห่างกันเลยนะ มันก็คือความหมายก็คือพอๆ กัน
ใช่
กับอันข้อพิรุธอะ แต่ว่าทางนี้อะถูกมองข้ามมองผ่านหมดเลยอะ
อะไรพี่อุ้ย มา มา ขนมจีน แกงเขียวหวาน มาเด้อทุกคน <laughs> เพราะยังบ่ได้กินข้าวเช้าเลยนี่
ข้าวเช้าอยู่
นะครับ มองข้ามหมด เพราะว่าอะไร เขามีธง เขาปักไว้อยู่ในใจเขาอยู่แล้ว เขามีคนอยู่ในใจเขาอยู่แล้ว เข้าใจไหม <laughs> การที่สงสัยคนนั้น สงสัยคนนี้ก็ออกมาจากปากอีเวรนี้นะครับ ออกจากปากอีนี่ทั้งนั้นนะครับ แล้วทีนี้ถ้าอีนี่สงสัยปั๊บ พุ่นไหนครับ <laughs> เซฟเฮาส์นู่นนะ <laughs> เซฟเฮาส์นั้นต้องไปเซฟเฮาส์อย่างเดียวนะ <laughs> ไปเป็นอาทิตย์พุ่นละ <laughs> ไปเลี้ยงเหล้าเลี้ยงยาเด้ เงินมันมาหลายเนาะ งบประมาณนั้นลงมาหลายแม่ <laughs> ฮะ ว่ามันจะมาโทษเจ้าของจักเทื่อ ไม่เคยโทษตัวเองหรอกนะ โทษแต่คนอื่นนะครับ แต่ตัวเองก็ไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับ ว่าตุ๊กตาเป็นยังไง อยู่ในสภาพอะไร นะครับ เอายังมาฝอยยังมาพูดทีนี้ ทั้งๆ ที่ไม่รู้ นิ้วก็มีทีนี้ การสำเร็จความใคร่โดยการใช้นิ้ว <laughs> ออกมาพูดจะสร้างตราบาปให้กับตุ๊กตาตัวเองทีนี้นะครับนะ สร้างตราบาปให้กับตุ๊กตาตัวเองอีกทีนี้นะครับ มันเป็นแบบนั้นนะครับ เพราะอะไรมันออกจากคำพูดของเขา ก็นั่น ฮะ ก็นั่นนะสิ ลงได้ทุกอย่าง ว่าแต่ตอนนี้ มีหมูสเต็กด้วยนะ <laughs> บอก เอาเลย เอาเลยนะ เอาว่าก็อยากแล้วเนอะ ยังอยากกินข้าวอยู่นี่ <laughs> ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยพี่อุ้ยเอ้ยนี่ มัน โอ้ วันนี้ยิ่งยุ่ง ยิ่งอุกอั่งเข้าไปอีก แต่เช้าไม่ได้ยา ไม่ได้เช้าเลย เอาควายลงมาแล้วก็มัดไว้แล้วก็มาขึ้นไลฟ์แบบนี้นะครับ ยิ่งจะยุ่งไปหน้าเลยทีนี้ ข้าวก็เริ่มจะ เขาจะเกี่ยวข้าวแล้วได้นี่นะครับ ยิ่งยุ่งเข้าไปอีกวะนี่ พายุก็จะเข้าอีกบ่ หรือยังไง อีสานเรา
เห็นเขาว่า
บ่ มันจะเข้าอีกไหมล่ะ
เอามื้อนี้นะ
มื้อนี้บ่คือแดดอยู่ซะ
ว่า 4 5 6
เอานะครับ เราก็รอลุ้น รอลุ้นนะครับ รอลุ้น รอลุ้นว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะครับ พี่น้อง FC กทม. ทางนี้ฝนตกเบิดมื้อครับบ่ เป็นยังไง น้ำเจ้าพระยาท่วมหรือเปล่าพี่อุ้ย มันขึ้นสูงไหม น้ำเจ้าพระยา น้ำมันไหลมาแต่เหนือเลยเนาะ แถวจังหวัดอะไร อุตรดิตถ์ใช่ไหม มันไหลมาทางโน้นเนาะ น้ำท่วมอะไร น้ำทงน้ำท่วม พายุลูกนี้ โดนแค่หางมันใช่ไหม บ้านยายตลอด สุพรรณกำลังตกใช่ไหม ไม่ครับ มีกำแพงกั้นบอก <laughs> โอ้ มีกำแพงกั้นใช่ไหม ถ้ามันท่วมเด้พี่อุ้ย <laughs> น้ำเจ้าพระยานะมันก็ไหลมาแต่เหนือนู่นแหละเนาะ นะครับ ถ้าทะเลหนุนนี่ก็มันก็ทำให้มันระบายน้ำไม่ได้ใช่ไหม เอา นี่แหละครับพี่น้อง FC ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ที่น้ำท่วมนะครับเนาะ จากภัยธรรมชาตินะครับเนาะ มีกำแพงกั้นใช่ไหมพี่อุ้ย อ้าว ก็ยังดีใช่ไหม มีกำแพงกั้นเนาะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ที่น้ำทงน้ำท่วมนะครับนะ อีหยวกไม่มีหรอกครับที่จะไปบริจาคหรือไปนั่นไปนี่นะ ไม่มี อะไรทุกสิ่งทุกอย่างก็อะไรครับ เอาแต่ประโยชน์เข้าตัวเอง ไม่เคยที่จะไปให้คนอื่น
ไม่มานั่งเสียเวลาหรอกค่ะ ใช่ ช่วยเหลือสังคมนะคะ ต้องทำมาหากินนะคะ เออ เพิ่นว่า
ไม่เสียเวลาหรอกค่ะ ที่จะช่วยเหลือสังคม ต้องทำมาหากินใช่ไหม ก็นี่แหละครับใจคน ในเมื่อสังคมเคยให้คุณจนได้จนมีใช่ไหม เออ เขาให้โอกาส แล้วคุณที่จะคิดให้โอกาสสังคมไหม คิดจะให้คนอื่นไหม ตอบแทนสังคมไม่มีครับ ไม่มีที่จะไปตอบแทน นอกจากจะกอบโกยเข้าหาตัวเอง นอกจากจะกอบโกยเข้าหาตัวเองไม่มีนะครับ คนมันเป็นแบบนี้มันต่างกัน ต่างกันกับพ่อพระเอก ไม่ได้นำพาความเจริญเข้าหมู่บ้านนะ มีแต่นำพา
มีแต่ต่อต้านความเจริญ
มีแต่ต่อต้านความเจริญ มีแต่อะไรครับ ไปแจ้งความ หรือไปร้องเรียนชาวบ้านตัวเองนะครับ เป็นแบบนั้น ไม่ได้มีความเจริญเลย มีแต่แย่ลง แย่ลง
มีแต่ทำร้ายคนใน
มีแต่ทำร้าย มีแต่ทำร้ายความเจริญ เออ นะครับนะ เป็นแบบนั้น ขนาดเขาจะสร้างศาลานี่ก็เหมือนกันนี่ ไปต่อต้านเขาอีก นี่นะคะ จะสร้างทำไมคะ มันก็ดีอยู่แล้วค่ะของมันค่ะ นะ จะสร้างหมดเงินหมดทองทำไมคะ จะไปเรี่ยไรบริจงบริจาคทำไม นั่นไง <laughs> เขามาในคดีตุ๊กตา แล้วเขาไปนอนไหนทีนี้
ทำกิจกรรมก็ อันศาลาเก่าก็ทำได้ค่ะ
ใช่ เออ การทำกิจกรรมก็ศาลาเก่าก็ทำได้ มึงจะอยู่คือเก่าติ
อยากอยู่คือเก่า
เขาอยู่ฮอดเมืองฟ้าแล้ว มึงยังอยู่ขี้ดินอยู่ติ <laughs> โอ้ย ตายแล้วความคิดมึงนี่เนาะ นะ